บางครั้งเสียงที่ดังที่สุด กลับไม่ใช่เสียงพูด แต่คือความเงียบ ในวันที่โลกเต็มไปด้วยเสียงอวดอ้างการแข่งขัน และการพูดเพื่อให้ตัวเองดูดี คนบางคนกลับเลือก เงียบ เขาไม่ต้องตะโกนให้ใครเข้าใจ เพราะเขาเข้าใจตัวเองดีพอแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ TheRichman101 วันนี้เราจะพาคุณมาสัมผัสพลังของความเงียบ ที่ไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่คือความเข้มแข็งที่ลึกซึ้งที่สุดในใจคน ยิ่งเงียบยิ่งเข้มแข็ง 7 มุมคิดของคนเงียบที่ใช้ชีวิตแบบคนชนะโดยไม่ต้องพูดเยอะ พร้อมแล้วหรือยังที่จะฟังในสิ่งที่ไม่ต้องพูด เริ่มต้นกันที่ข้อแรก ยิ่งเงียบยิ่งเข้มแข็ง ข้อที่ 1 คนที่เงียบไม่ได้แปลว่าแพ้แต่มักเป็นคนที่กำลังเลือกที่จะไม่เปลืองพลัง เสียงเงียบเป็นเสียงที่ดังที่สุดในใจคนบางคน มันไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่มีอะไรจะพูด แต่มันคือการรู้ว่าอะไรควรพูดและอะไรควรปล่อยผ่านไป ในโลกที่เสียงดังมักถูกมองว่าเท่น่าสนใจหรือดูมีพลัง แต่จริงๆแล้วคนที่เข้มแข็งที่สุดคือคนที่เลือกเงียบให้ถูกเวลา คนเหล่านี้ไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ แต่คือคนที่ไม่เสียพลังไปกับเรื่องที่ไม่ควรเสีย พวกเขาไม่ต้องพูดเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เพราะความเงียบของพวกเขาพูดแทนทุกอย่างแล้ว ความเงียบเท่ากับการควบคุม เงียบในที่นี้ไม่ใช่การไม่แสดงออกหรือเก็บกด แต่มันคือทักษะของการควบคุมตัวเอง เงียบเพื่อฟังให้มากขึ้น เงียบเพื่อมองภาพรวมให้ชัด เงียบเพื่อรอจังหวะที่เหมาะสม คนที่ควบคุมปากได้คือคนที่ควบคุมใจได้ และคนที่ควบคุมใจได้คือคนที่ควบคุมชีวิตได้ เงียบเพื่อฟังไม่ใช่เงียบเพื่อหลบ หลายคนเข้าใจผิดว่า เงียบคือการถอย แต่ความจริงเงียบคือการฟังอย่างตั้งใจ ฟังความคิดตัวเองฟังสิ่งรอบข้างฟังว่าอะไรที่ควรลงมือ ไม่ใช่เอาแต่พูดจนไม่ได้ยินแม้แต่เสียงหัวใจตัวเอง ใครบางคนเคยพูดว่า เราไม่ต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ เพราะบางคนก็แค่พร้อมจะเข้าใจเฉพาะสิ่งที่เขาอยากเชื่อเท่านั้น นั่นแหละคือเหตุผลที่คนเข้มแข็งเลือกจะเงียบ ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีคำตอบแต่เพราะเขาไม่จำเป็นต้องอธิบาย คนเงียบมักคิดก่อนพูด ในยุคที่ใครพูดเร็วพูดดังดูเหมือนจะได้เปรียบ แต่คนที่เงียบก่อนมักจะได้เปรียบในระยะยาว เพราะเขาคิดก่อนตอบเขาวางแผนก่อนเคลื่อนไหว เขาไม่ปล่อยให้อารมณ์พาไปเขาใช้สติเป็นตัวนำทาง ลองสังเกตคนสำเร็จระดับโลกหลายคน พวกเขาไม่ใช่คนพูดเก่งเสมอไป แต่พวกเขาเป็นนักฟังที่ยอดเยี่ยม และพูดแค่ตอนที่จำเป็น เท่านั้น คำพูดบางคำไม่มีค่าเท่าความเงียบ เพราะคำพูดที่ดีต้องพูดถูกเวลา บางสถานการณ์พูดน้อยดีกว่าพูดมาก บางครั้งการไม่พูดอะไรเลย กลับเป็นการรักษาความสัมพันธ์ได้ดีที่สุด ความเงียบไม่เคยฆ่าใคร แต่มันปกป้องใจคนได้เสมอ ถามตัวเองก่อนจะพูด คำที่เราจะพูดออกไปจะทำให้เรื่องดีขึ้นหรือแย่ลง พูดตอนนี้จะช่วยให้เราก้าวหน้าหรือแค่ระบายความรู้สึก ถ้าคำตอบคือไม่ช่วยอะไร ก็เงียบแล้วยิ้มเดินต่อไปด้วยความมั่นคงดีกว่า สรุป ความเงียบไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่มันคือพลังภายในของคนที่เข้าใจชีวิต ไม่ต้องเสียงดังไม่ต้องอธิบายไม่ต้องเอาชนะ เพราะเขาชนะตัวเองได้ตั้งแต่ยังไม่พูดแล้ว จำไว้เสมอว่า ยิ่งเงียบยิ่งเข้มแข็ง เพราะคนที่มั่นคงในใจไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครทั้งนั้น ข้อที่2เงียบเพื่อไม่ให้ใจสั่นกับทุกเรื่อง มีคนเคยพูดว่า การเงียบไม่ใช่เพราะเราไม่รู้สึกอะไร แต่เป็นเพราะเราเลือกจะไม่ให้ความรู้สึกนำทางชีวิตไปหมด จริงไหมที่ทุกวันนี้เราถูกกระตุ้นให้รู้สึกตลอดเวลา มีใครพูดจาไม่ดีเราร้อน มีใครไม่เห็นด้วยเราโมโห มีใครไม่สนใจเราเสียใจ แต่คนที่เงียบกลับเลือกที่จะไม่ตอบสนองกับทุกสิ่งที่มากระทบ เขาไม่ใช่คนเย็นชา แต่คือคนที่เลือกจะไม่ยอมให้อารมณ์ควบคุมทุกอย่าง ความเงียบคือกรอบกันใจสั่น ในยุคที่ทุกคนต้องรีบตอบกลับต้องแสดงความคิดเห็นต้องโพสต์ให้รู้ว่าฉันไม่โอเค แต่คนเงียบเขาไม่รีบ เพราะเขารู้ว่าความรู้สึกแรกมักไม่น่าเชื่อถือ แต่ความรู้สึกหลังจากเงียบไปคิดต่างหากที่เป็นของจริง การเงียบให้เป็นคือการฝึกจิตใจ เพื่อไม่ให้หวั่นไหวกับทุกคำพูดของคนอื่น ไม่สั่นไหวกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ และไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ตัวเอง คนเงียบใจแข็ง ใครว่าใจแข็งคือคนไม่แคร์ ไม่จริงเลย คนเงียบเขาอาจจะรู้สึกทุกอย่างมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ แต่เขาแค่ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกทำร้ายเขา เพราะเขาเรียนรู้แล้วว่า คนที่ใจอ่อนเกินไปมักเจ็บเพราะเรื่องเล็กๆ แต่คนที่เงียบเขาแค่รู้ว่าอะไรควรเก็บไว้ในใจและอะไรควรปล่อยผ่านไป เงียบเพื่อให้เวลาใจได้พัก ในโลกที่เต็มไปด้วยการเร่งรีบ คนเงียบมักมีพื้นที่ให้ใจได้หยุด และเมื่อใจได้หยุดมันจะเริ่มมองเห็นชัดว่าอะไรสำคัญจริงๆ เหมือนกับน้ำในแก้วที่ขุ่น ถ้าเราขยับมันตลอดเวลามันจะไม่มีวันใส แต่ถ้าเราวางมันลงปล่อยให้เงียบน้ำจะค่อยๆใสเอง ใจคนก็เหมือนกัน ถ้าเราเงียบเราจะเริ่มมองเห็นชัด ทั้งตัวเองและโลก ไม่ตอบไม่ใช่แพ้แต่เลือกพักใจ บางคำพูดไม่ต้องตอบ บางสถานการณ์ไม่ต้องอธิบาย เพราะการตอบกลับด้วยอารมณ์ไม่เคยแก้ปัญหา มีแต่ทำให้เราหมดพลัง คนเข้มแข็งคือคนที่เลือกเก็บพลังไว้ใช้ในวันที่ควรใช้ ไม่ใช่ใช้พลังไปกับทุกดราม่าที่ผ่านเข้ามา ยิ่งเงียบยิ่งรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ปากคนอื่น คนที่ใจสั่นกับทุกคำวิจารณ์มักเหนื่อยเร็ว แต่คนที่รู้ว่าเสียงของตัวเองในใจสำคัญที่สุด จะยืนอยู่ได้แม้จะไม่มีเสียงปรบมือ อย่าให้เสียงของคนอื่นดังกว่าเสียงในหัวใจคุณ เพราะบางเสียงไม่คู่ควรกับความรู้สึกของเราเลยด้วยซ้ำ สรุป การเงียบไม่ใช่แค่เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา แต่คือการเลือกปกป้องพลังใจของตัวเอง เพราะในวันที่เรารู้ว่าใจเราสำคัญที่สุด เราจะเงียบไม่ใช่เพื่อยอมแพ้ แต่เพื่อชนะอย่างสงบ ไม่ตอบไม่แปลว่าไม่รู้สึก แต่คือรู้สึกมากจนเลือกจะรักษาใจตัวเองไว้ก่อน ข้อที่ 3 เงียบเพราะมั่นใจไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร มีคำพูดหนึ่งที่ผมอยากให้คุณจำไว้ คนที่ไม่มั่นใจมักพยายามพูดให้คนอื่นเชื่อ แต่คนที่มั่นใจเขาไม่พูด เขาทำให้ดู คนที่เงียบไม่ใช่เพราะไม่เก่ง แต่เพราะเขาไม่ต้องอธิบายเพื่อให้ใครยอมรับ เขารู้ว่าความจริงจะพูดแทนเขาเองในวันหนึ่ง คนที่ต้องรีบอธิบายเท่ากับคนที่ยังไม่มั่นคง หลายคนเสียพลังไปกับการพยายามพิสูจน์ ต้องพูดให้คนเชื่อต้องแสดงออกให้คนเห็น ทั้งที่ลึกๆแล้วตัวเองยังไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเป็น แต่คนเงียบเขาเชื่อในเส้นทางของตัวเอง เขาไม่พูดเพื่อให้ใครปรบมือ เขาเดินต่อไปเพราะเขารู้ว่าจุดหมายคืออะไร เพราะเป้าหมายสำคัญกว่าเสียงชื่นชม และการเดินไปข้างหน้าสำคัญกว่าการอธิบายระหว่างทาง ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่ทำ บางคนพูดเรื่องความฝันทุกวันแต่ไม่เคยลงมือ บางคนเงียบไม่พูดอะไรเลยแต่วันหนึ่งเขาสำเร็จ นั่นแหละคือพลังของคนเงียบ เขาไม่ได้บอกทุกคนว่าเขาจะทำอะไร แต่เขาทำและปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นคำตอบ พูดให้เก่งใครก็ทำได้ แต่เงียบแล้วสำเร็จคือของจริง เงียบเพราะรู้ว่าความสำเร็จไม่ต้องรีบ คนที่เงียบมักเข้าใจเรื่องจังหวะ เขาไม่รีบไม่แข่งขันกับใคร เขารู้ว่าเส้นทางของตัวเองไม่ต้องเหมือนใคร และความสำเร็จไม่ต้องมาเร็วแต่อย่าหยุดเดิน เราทุกคนมีเวลาเป็นของตัวเอง อย่าปล่อยให้เสียงรอบข้างทำให้คุณเร่งฝีเท้า โดยไม่รู้ว่ากำลังวิ่งไปไหน พูดน้อยเพราะรู้ว่าการกระทำชัดกว่า โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยคนที่พูดเพื่อให้ดูดี แต่การกระทำคือเครื่องมือวัดที่ซื่อสัตย์ที่สุด พูดเก่งแค่ไหนก็ไร้ความหมายถ้าทำไม่ได้ แต่คนเงียบเขาทำให้เห็นก่อน แล้วปล่อยให้คนอื่นค่อยๆรู้เองว่า เขาเก่งแค่ไหนโดยไม่ต้องพูดเลยสักคำ อย่าเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ไม่ตั้งใจเข้าใจ เพราะคนบางคนต่อให้คุณอธิบายแค่ไหนเขาก็ไม่ฟัง และคุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับคนแบบนั้นเลย คนที่ควรเข้าใจคุณเขาจะเห็น แม้คุณไม่พูด และคนที่ไม่เคยคิดจะเข้าใจต่อให้คุณพูดเป็นร้อยคำ เขาก็ยังคิดในแบบที่เขาอยากคิด ดังนั้นจงเงียบแล้วเดินต่อไปอย่างสง่างาม ยิ่งคุณมั่นใจในทางของตัวเอง ยิ่งคุณไม่ต้องพูดอะไรให้ใครฟัง การเงียบไม่ใช่การถอยแต่คือการไม่อธิบายในสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะสุดท้ายแล้ว ผลลัพธ์จะพูดแทนคำพูดทั้งหมด และคนที่เงียบอย่างมั่นใจจะเป็นคนที่ทุกสายตาต้องหันกลับมามองในวันหนึ่ง จงทำให้ความสำเร็จเป็นเสียงที่ดังที่สุดของคุณ แล้วคุณจะไม่ต้องพูดอะไรเลยอีกต่อไป ข้อที่ 4 เงียบเพื่อฟังเสียงข้างในให้ชัดกว่าคำพูดข้างนอก ในยุคที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน ทั้งจากข่าวสารโซเชียลมีเดียหรือแม้กระทั่งความคาดหวังของคนรอบตัว คนจำนวนมากพยายามปรับตัวให้เข้ากับโลก จนลืมปรับใจให้เข้ากับตัวเอง แต่คนที่เงียบเขารู้ว่า หากคุณอยากรู้ว่าคุณเป็นใครอย่ารีบฟังคนอื่น แต่จงฟังตัวเองให้ชัดก่อน เงียบเท่ากับฟัง เมื่อเราพูดเรากำลังบอกสิ่งที่เรารู้ แต่เมื่อเราเงียบเรากำลังเปิดรับสิ่งที่เรายังไม่รู้ และสิ่งที่ลึกซึ้งที่สุดในชีวิต ไม่ใช่เสียงจากภายนอก แต่คือเสียงเล็กๆในใจที่บอกว่า เราต้องการอะไร เรากำลังหลงทางหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เราอยากเป็นจริงๆ หรือแค่สิ่งที่คนอื่นอยากให้เราเป็น เสียงเหล่านี้จะได้ยินก็ต่อเมื่อเราเงียบพอ คนเงียบไม่ใช่คนที่หนีโลก แต่คือคนที่เลือกหยุดโลกสักพักเพื่ออยู่กับตัวเอง ในเวลาที่หลายคนกำลังพยายามจะวิ่งให้เร็วที่สุด คนเงียบกลับเดินช้าๆแต่เดินในทางของตัวเอง เพราะพวกเขารู้ว่า การวิ่งตามเสียงของคนอื่นอาจทำให้ไปเร็ว แต่การเดินตามเสียงในใจจะทำให้ไปถึงเป้าหมายที่แท้จริง โลกสอนให้เราสู้แต่ใจสอนให้เราสงบ เสียงของโลกมักดังว่าต้องชนะต้องเหนือกว่าต้องได้มากกว่าคนอื่น แต่เสียงในใจที่แท้จริงมักพูดว่า พอแล้วก็ได้ถ้ามันทำให้ใจเราสงบ ไม่ต้องแข่งขันก็มีคุณค่าได้ เราไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเลยถ้าเรารู้ว่าเราเป็นใคร นี่คือพลังของความเงียบ มันทำให้คุณได้ยินเสียงที่คนอื่นไม่ได้ยิน และนั่นคือเสียงที่มีค่ามากที่สุด ความเงียบทำให้เรากลับมาโฟกัสที่คุณภาพของชีวิต เมื่อเงียบเราจะเริ่มตั้งคำถาม เราใช้ชีวิตเพราะความสุขหรือเพราะความเคยชิน เราทำงานนี้เพราะชอบหรือเพราะต้องการการยอมรับ คนที่อยู่รอบตัวเราตอนนี้คือคนที่รักเราจริงหรือเปล่า เงียบแล้วฟังคำตอบจากข้างใน มันอาจไม่ง่ายแต่มันจริงกว่าทุกคำพูดที่คนอื่นบอก เงียบเพราะใจเราสำคัญที่สุด ถ้าเราใช้ชีวิตตามเสียงคนอื่นมากไป วันหนึ่งเราจะหลงลืมเสียงของตัวตนที่แท้จริง คนเงียบเขาไม่กลัวความเงียบ เพราะในความเงียบเขาพบคำตอบ พบพลังใจ และพบความหมายของชีวิตในแบบของเขาเอง ผมขอสรุปให้แบบนี้ครับ ความเงียบไม่ใช่เพียงการหยุดพูด แต่คือการเปิดพื้นที่ให้ใจได้พูดกับเรา และในความเงียบนั้นเองเราจะรู้ว่า ไม่จำเป็นต้องตามใคร แค่เดินตามเสียงข้างใน ก็เพียงพอแล้วที่จะมีชีวิตที่แท้จริง คนที่กล้าเงียบคือคนที่กล้าฟังตัวเอง และคนที่ฟังตัวเองเป็นคือคนที่ไม่มีวันหลงทาง ข้อที่ 5 เงียบเพราะรู้ว่าจังหวะสำคัญกว่าความรีบเร่ง ความสำเร็จไม่ได้มอบให้กับคนที่เร็วที่สุด แต่มักตกเป็นของคนที่อดทนรอเป็นและรู้ว่าเมื่อไรควรเดินต่อ บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องแสดงออกในทุกสถานการณ์ บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบตอบโต้ และบางครั้งการเงียบคือการตัดสินใจที่ชาญฉลาดที่สุด คนเงียบรู้ว่าทุกอย่างมีเวลาเป็นของตัวเอง ในขณะที่โลกเร่งให้คุณรีบทำรีบตอบรีบแสดงออก คนเงียบมักเลือกรอจังหวะ เขาไม่ใช่คนเฉื่อยชา แต่คือคนที่รู้ว่าทุกการเคลื่อนไหว ควรมีเป้าหมาย ไม่ใช่แค่การขยับเพราะกลัวจะตกขบวน คนเหล่านี้ไม่พูดให้หมดใจในวันที่ยังไม่ถึงเวลา เพราะพวกเขาเข้าใจว่า ความอดทนคือทุนที่คนเงียบมี และเวลาคือเครื่องมือที่ดีที่สุดของคนที่รอเป็น เงียบเพื่อเก็บพลังไว้ใช้ตอนที่สำคัญ คนส่วนใหญ่มักใช้พลังไปกับการตอบโต้สิ่งที่ไม่จำเป็น แต่คนเงียบเขาเลือกใช้พลังในวันที่มันคุ้มค่ากับการพูด พูดแค่เมื่อคำพูดนั้นจะเปลี่ยนอะไรได้ และลงมือเฉพาะตอนที่รู้ว่าสามารถสร้างผลลัพธ์ เพราะคนเงียบไม่ได้ขี้เกียจ แต่เขาแค่ไม่ลงทุนกับเรื่องที่ไม่มีผลลัพธ์ เงียบ เพราะใจมั่นไม่ไหลตามกระแส คนที่พูดน้อยมักเป็นคนที่ไม่รีบตัดสิน เขาจะไม่ด่วนโต้ตอบไม่ใจร้อนไม่หลุดอารมณ์ เขาเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราเห็นตอนแรกอาจไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่อง คนที่เงียบก่อนจะตัดสินใจ คือคนที่มีสติ เพราะเขาให้เวลาแก่ข้อเท็จจริงมากกว่าความรู้สึกชั่ววูบ ความเงียบคืออาวุธของคนที่รอเป็น ในเกมหมากรุก ผู้เล่นที่เก่งจะไม่รีบเดินหมาก แต่จะเงียบแล้วประเมินทั้งกระดาน พวกเขาไม่หวั่นไหวกับการเคลื่อนไหวเล็กๆของอีกฝ่าย เพราะพวกเขารู้ว่าการตัดสินใจที่ถูกเวลาคือชัยชนะที่แท้จริง คนในชีวิตจริงก็เช่นกัน ยิ่งเงียบยิ่งเห็น ยิ่งรอยิ่งแม่น และยิ่งไม่ต้องแสดงออกอะไรยิ่งคุมเกมได้ จงเงียบจนกว่าชัยชนะจะเป็นของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องบอกใครว่าคุณเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องรีบตอบว่าคุณไม่ผิด เพราะเวลาจะพิสูจน์ทุกอย่าง และความนิ่งคือเครื่องมือที่จะพาคุณไปถึงวันนั้น อย่าพูดทุกอย่างตอนที่คุณยังอารมณ์ไม่มั่นคง และอย่ารีบตัดสินอะไรถ้าจังหวะยังไม่ชัดเจน สรุป ความเงียบของคนที่รอเป็นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือพลังของการอดทนและรู้คุณค่าของเวลา เพราะคนที่ไม่เร่งรีบไม่หลงตามกระแส สุดท้ายมักเป็นคนที่ถึงเป้าหมายอย่างมั่นคง ยิ่งคุณเงียบยิ่งคุณเข้าใกล้จังหวะที่ใช่ และเมื่อเวลานั้นมาถึงคุณจะไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะชัยชนะจะพูดแทนคุณเอง ข้อที่ 6 เงียบเพื่อตัดพลังลบไม่ตอบโต้ในสิ่งที่บั่นทอนใจ ไม่ใช่ทุกคำพูดที่สมควรได้รับคำตอบ ไม่ใช่ทุกคนที่ควรได้รับพลังจากเราไป ในแต่ละวันเราต้องเจอกับคำพูดมากมาย บางคำพูดดีบางคำพูดเฉยๆ และบางคำพูดก็ตรงๆเลยว่าบั่นทอน คำพูดเสียดสีคำพูดดูถูกคำพูดเหน็บแนมคำพูดจิกกัด บางทีมันมาในรูปแบบของมุกตลก บางทีมันมาในรูปของคำเตือนด้วยความหวังดี แต่สุดท้ายแล้วมันก็ทำให้เราสะดุดและเสียพลังใจ คนเงียบเลือกจะไม่ตอบแทนที่จะสวนกลับ คนเข้มแข็งไม่ใช่คนที่ด่ากลับได้แรง แต่คือคนที่ไม่ปล่อยให้คำพูดของคนอื่นกำหนดอารมณ์ของตัวเอง เพราะทุกครั้งที่คุณตอบกลับด้วยอารมณ์ คุณได้ยกพลังของตัวเองไปให้เขาทันที ยิ่งคุณตอบโต้คุณยิ่งติดกับดักของคนที่อยากให้คุณเสียศูนย์ แต่ยิ่งคุณเงียบคุณยิ่งแสดงว่าคุณเป็นฝ่ายที่ควบคุมสถานการณ์ได้ การเงียบคือการประกาศจุดยืนโดยไม่ต้องพูด เงียบไม่ใช่การยอมให้ใครข่ม แต่คือการแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ตกลงร่วมเล่นเกมที่ไม่มีประโยชน์ ลองคิดดูทำไมเราต้องอธิบายตัวเองให้คนที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจฟัง ทำไมต้องลดตัวเองลงไปเถียงกับใครสักคนที่ไม่ได้อยากฟังด้วยซ้ำ คนที่พูดเพื่อจะชนะเขาไม่ฟังคุณหรอก แต่อยากชนะเฉยๆ เพราะฉะนั้นคุณชนะได้ด้วยการไม่เล่นเกมนั้นเลย เงียบเพื่อเก็บใจไว้ให้สิ่งที่มีค่า คุณมีพลังใจจำกัด อย่าเสียมันไปกับคนที่ไม่ได้มีผลต่อชีวิตคุณจริงๆ อย่าเอาใจไปผูกไว้กับคอมเมนต์ในโซเชียล อย่าเอาอารมณ์ไปตอบโต้กับเสียงนินทา คนที่ใช้พลังไปกับเรื่องพวกนั้นมักหมดแรงก่อนถึงเป้าหมาย แต่คนเงียบเขาเก็บพลังไว้ใช้กับสิ่งที่สำคัญ เงียบไม่ใช่เพราะไม่รู้สึก แต่เพราะรู้ว่าควรให้ความรู้สึกกับเรื่องไหนมากกว่า ถ้าจะพูดให้พูดกับตัวเองก่อน ในทุกครั้งที่คุณรู้สึกอยากสวนกลับ ให้หยุดสัก3 วินาทีแล้วถามตัวเองว่า คำนี้มันคุ้มค่ากับพลังของฉันไหม คนคนนี้มีความสำคัญพอให้ฉันเสียศูนย์ไหม สิ่งที่ฉันกำลังจะพูดจะทำให้ฉันดีขึ้นหรือแค่สะใจ ถ้าคำตอบคือ เปล่าทั้งนั้น เงียบเถอะแล้วเดินต่อไปอย่างมั่นคง การเงียบคือการเลือก เลือกที่จะไม่ให้คนอื่นมากำหนดอารมณ์เรา เลือกที่จะไม่เอาชีวิตไปผูกกับคำพูดของคนที่ไม่รู้จักหัวใจเรา และเลือกที่จะปกป้องพลังของตัวเองให้ใช้ในทางที่มีค่ามากกว่านี้ อย่าตอบโต้ทุกอย่างที่มากระทบ เพราะไม่ใช่ทุกสิ่งที่คู่ควรกับคำอธิบายของคุณ เงียบแล้วไปต่ออย่างเหนือกว่า นั่นแหละคือท่าทีของคนเข้มแข็งตัวจริง ขอบคุณที่ติดตามมาถึงข้อสุดท้ายครับ ต่อไปคือข้อที่ 7 จากบทความยิ่งเงียบยิ่งเข้มแข็ง ข้อที่ 7 เงียบเพื่ออยู่เหนือทุกความวุ่นวายและชนะอย่างสงบ เสียงดังไม่ใช่เครื่องหมายของความสำเร็จ ความเงียบต่างหากคือเครื่องหมายของคนที่อยู่เหนือความวุ่นวายได้แล้ว ในโลกที่วุ่นวายแข่งขันโกลาหลและเต็มไปด้วยความเร่งรีบ ความเงียบกลายเป็นของหายาก แต่ก็เป็นของล้ำค่าที่สุดสำหรับคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ คนเหล่านี้ไม่ได้อยากเป็นที่หนึ่งในสายตาใคร แต่พวกเขาอยากเป็นคนที่เข้าใจตัวเองได้ ท่ามกลางเสียงวุ่นวายทั้งหมด เงียบเท่ากับสงบ คนที่เงียบคือคนที่อยู่เป็นในโลกที่เปลี่ยนตลอดเวลา เขาไม่จำเป็นต้องประกาศความสำเร็จ ไม่จำเป็นต้องตอบโต้คำวิจารณ์ ไม่จำเป็นต้องอธิบายความตั้งใจให้ใครฟัง เพราะเขารู้ว่า ถ้าใจสงบก็ไม่ต้องการเสียงปรบมือ ถ้าใจมั่นคงคำตำหนิก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ คนเงียบเพราะเขามั่นคง ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้สึก ลองสังเกตดูดีๆ คนที่เสียงดังตลอดเวลามักกำลังซ่อนบางอย่าง บางคนซ่อนความไม่มั่นใจ บางคนซ่อนความกลัว บางคนพยายามใช้เสียงเพื่อกลบความว่างเปล่าข้างใน แต่คนที่เงียบได้แม้เจอสถานการณ์กดดัน คือคนที่ข้างในแน่นพอจนไม่ต้องพึ่งเสียงภายนอกเลย เขาอาจไม่พูดอะไรเลยแต่ยืนอยู่ตรงนั้นได้อย่างมั่นคง เงียบเพราะใจแข็งไม่ต้องรีบตัดสินไม่ต้องรีบตอบสนอง ความเงียบไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่มันคือการไม่ไหลไปกับทุกสิ่ง ไม่ไหลไปตามคำวิจารณ์ ไม่ไหลไปตามอารมณ์ ไม่ไหลไปตามคำกดดันจากสังคม คนเงียบจึงไม่ใช่แค่นักคิด แต่คือนักควบคุมชีวิต เขาวางจังหวะชีวิตตัวเองได้อย่างสงบ และพร้อมรับทุกคลื่นลมโดยไม่ต้องตะโกนสวนกลับ เงียบเพื่อฟังเสียงสุดท้ายจากข้างใน เมื่อเราเงียบพอ เราจะได้ยินเสียงที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่เสียงของครูเสียงของเจ้านาย ไม่ใช่เสียงของคำชื่นชมหรือเสียงดูถูก แต่คือเสียงของตัวเราเองที่กำลังถามว่า เราใช้ชีวิตในแบบที่เราภูมิใจหรือยัง ผมจะสรุปสุดท้ายไว้อย่างนี้ครับว่า 7 ข้อที่ผ่านมา คุณจะเห็นว่าความเงียบของคนเข้มแข็งไม่ใช่ความเงียบที่อ่อนแอ แต่คือความเงียบที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความผิดหวังความเจ็บปวดและความไม่เข้าใจ เขาไม่พูดเยอะ เพราะเขาเรียนรู้แล้วว่า การพูดไม่ได้เปลี่ยนโลกได้เสมอไป แต่การนิ่งแล้วเดินต่อด้วยความเข้าใจ ต่างหากที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ผมขอฝากไว้ให้คิด บางครั้งความเงียบก็คือเสียงของการชนะ เป็นชัยชนะที่ไม่มีเสียงเชียร์ ไม่มีธงไม่มีเวที แต่มันคือชัยชนะของคนที่เอาชนะตัวเองได้แล้ว ยิ่งเงียบยิ่งเข้มแข็ง เพราะคนที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร คือคนที่กลายเป็นตัวจริงไปแล้ว โดยไม่ต้องประกาศอะไรเลย แล้วคุณล่ะฟังจบทั้ง7ข้อรู้สึกเหมือนกันไหมว่า บางครั้งเราก็ใช้เสียงมากเกินไปทั้งที่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ คือความนิ่งและความสงบในใจ ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่กำลังเงียบอยู่ เงียบจากความเหนื่อยล้า เงียบจากโลกที่ไม่เข้าใจ หรือเงียบเพื่อฟังเสียงหัวใจตัวเองให้ชัดขึ้นอีกนิด ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้อ่อนแอ แต่คุณกำลังเข้มแข็งขึ้นในแบบที่คนอื่นอาจไม่เห็น และนั่นคือสิ่งสวยงามที่คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครฟังเลย ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ ฝากกดติดตามช่อง TheRichman101 เพราะเรายังมีเรื่องราวอีกมากมายที่จะช่วยปลุกพลังด้านดีในตัวคุณ ให้คุณกลับมาเชื่อในตัวเองอีกครั้ง และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดแรงบันดาลใจใหม่ๆ สวัสดีครับ